ทางสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยเขาก็ได้มีการผ่อนปรนให้บินโดรนทุกประเภทได้แล้วนะครับพี่น้องภายใต้เงื่อนไขที่กำหนดปลดล็อกมาตั้งแต่ 16 ไปจนถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2568 นี่คือช่วงเวลาที่มีการปลดล็อกให้บินโดรนทุกประเภทได้แล้วคือ 16 สิงหาคมไปจนถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2568 ครับหรือจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครับหลังจากที่ได้ขอความร่วมมืองดบินโดรนทุกประเภทตั้งแต่วันที่ 30 กรกฎาคม 2568 จนถึงวันที่ 15 สิงหาคม 2568 ที่ผ่านมาครับเพื่อป้องกันความเสี่ยงด้านความมั่นคงและความปลอดภัยของประเทศไทยจากสถานการณ์ความไม่สงบบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาเลยครับซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่ต่างๆแต่ว่าปลดล็อกแบบมีเงื่อนไขนะครับย้ำปลดล็อกแบบมีเงื่อนไขนะครับเอ้าแล้วเงื่อนไขที่ว่านั่นคืออะไรมาฟังกันครับเงื่อนไขประการแรกคือโดรนทุกประเภทสามารถทำการบินได้ยกเว้นในพื้นที่ห้ามบินผู้ใช้งานสามารถตรวจสอบพื้นที่อนุญาตได้ที่แอปพลิเคชัน UAS Portal นะครับประการที่2ครับเงื่อนไขก็คือโดรนทุกประเภทต้องแจ้งข้อมูลการบินเช่นพื้นที่ปฏิบัติการบินวันเวลาและวัตถุประสงค์ในการปฏิบัติการบินโดยแจ้งล่วงหน้าไม่น้อยกว่า3วันนะครับก่อนการบินทุกครั้งผ่านแอปพลิเคชัน UAS Portal หรือแจ้งต่อศูนย์ต่อต้านอากาศยานซึ่งไม่มีนักบินหรือโดรนของกองบัญชาการตำรวจนครบาลที่อีเมล antidronepolice@gmail.com ครับ ประการที่3เงื่อนไขประการที่3นั่นก็คือสามารถทำการบินได้เฉพาะเวลา 6 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาเท่านั้นพูดง่ายๆก็คือ 6 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นตอนค่ำเท่านั้นครับงดบินในเวลากลางคืนทุกกรณีอยู่นะครับ เงื่อนไขประการที่4นั่นก็คือในพื้นที่ที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ห้ามบินตามประกาศก็สามารถขอปฏิบัติแตกต่างจากเงื่อนไขได้ตามประกาศกระทรวงคมนาคมพุทธศักราช 2558 และ 2567 ครับโดยจะต้องขออนุญาตจากสำนักงานการบินพลเรือนผ่านช่องทาง UAS Portal นะครับพี่น้อง ที่ปลดล็อกกันแบบนี้ทำไมต้องปลดล็อกกันแบบนี้ครับนั่นก็เพราะว่าสถานการณ์โดยรวมนั้นมีแนวโน้มคลี่คลายไปในระดับที่สามารถผ่อนคลายมาตรการควบคุมการใช้โดรนของพลเรือนได้บางส่วนแล้วนะครับแต่ว่ายังคงให้ความสำคัญอย่างสูงสุดต่อการรักษาความมั่นคงของประเทศและความปลอดภัยของการปฏิบัติการด้านความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนและเพื่อให้การดำเนินชีวิตของประชาชนและการประกอบกิจการต่างๆสามารถกลับมาดำเนินการได้ใกล้เคียงภาวะปกติ ทางฝ่ายความมั่นคงจึงประสานให้มีการปลดล็อกการบินโดรนทุกประเภทภายใต้เงื่อนไขที่แจ้งไปข้างต้นทั้ง 4 ข้อแล้วครับ แต่ว่าถ้าหากว่าท่านพบเห็นการใช้งานโดรนที่เข้าข่ายผิดกฎหมาย หรืออาจเป็นภัยต่อความมั่นคงที่มันฝ่าฝืนประกาศนี้ ฝากท่านพี่น้องประชาชนที่รักทั้งหลายของผมช่วยกันแจ้งข้อมูลได้แก่วันเวลาสถานที่ที่พบเห็นลักษณะของโดรนและภาพถ่ายหรือคลิปวิดีโอถ้ามีไปที่กองพัฒนามาตรฐานและเทคโนโลยีระบบอากาศยานซึ่งไม่มีนักบินหรือโดรนนี่แหละครับฝ่ายมาตรฐานอากาศยานซึ่งไม่มีนักบินสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยหมายเลขโทรศัพท์จำกันดีๆครับเอาบอกช้าๆ 025688851 ครับหรือจะไปแจ้งที่ศูนย์แจ้งเหตุใกล้พื้นที่อย่างเช่นสถานีตำรวจในท้องที่นั้นๆได้ทันทีเลยครับพี่น้อง